อันนี้นะครับเรียกว่าพิเศษสุดๆจริงๆเพราะว่าเขาเป็นถึงนักร้องนะครับแล้วก็เป็นนักแสดงซึ่งมีผลงานมากมายทั้งภาพยนตร์ละครนะครับแล้ววันนี้นะครับเดี๋ยว แขกรับเชิญของพลนะครับก็จะพาพลไปเดินเที่ยวเล่นที่สวนจตุจักรนะครับและการไปจตุจักรนะครับก็อย่างที่ผู้ชมทราบนะครับว่าถ้าเผื่อเราจะเอารถไปเนี่ยก็ หาที่จอดรถยากใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะใช้รถเมล์โดยสารไปสบายๆนะครับเอาละครับเดี๋ยว ต้องดูนะครับว่าจะไปสายไหนดีครับ อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ้าวแขกรับเชิญมาพอดีเลยนะครับ
ครับ
ต้องขึ้นสายไหนครับคุณหนุ่มครับ
ตรงนี้นี่อาจจะตะกุกตะกักนิดหน่อยนะครับเพราะว่าจตุจักรเนี่ยถ้าเกิดว่านำรถไปเองนี่จะจอดรถลำบาก
ครับ ใช่ เอารถจอดรถยากครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราหาคันนี้ดีกว่าพี่มา
คันนี้นะครับอ้าวบอกว่าผ่านผ่านจตุจักรนะครับ
ไปเลย ไปเลยครับ
ด้วยความรักที่มีอยู่ อยากให้รู้ฉันจะพาเธอไป สู่ดินแดนความรักที่ยิ่งใหญ่ จะพาไปด้วยกัน นานานาโช
แล้วตอนนี้จตุจักรบ่อยไหม
เอ่อไม่บ่อยครับแต่ก็ถ้ามีเวลาก็ชอบมาจตุจักรครับ
ไม่บ่อย เออมาซื้ออะไรอ่ะ
เอ่อผมเป็นคนชอบใส่กางเกงยีนเสื้อยืดก็จะซื้อเสื้อยืดแล้วก็
อืม
จะชอบซื้อพวกอะไรต่างๆที่มันจะมีของหลายๆอย่างอยู่ในตลาดจตุจักรนะครับ
เออมีอะไรแปลกๆให้เราซื้อได้
ครับ พี่พลได้มาไหมครับได้มาบ้างไหม
มาครับแต่แบบว่าที่จอดรถมันหายากเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนวันนี้เรามาทีนึงเราก็ต้องแบบว่าเดินทางง่ายๆมารถเมล์
อ่าแล้วก็มาซื้อต้นไม้ด้วย
มารถไฟฟ้ามาซื้อต้นไม้
มีต้นไม้ที่นี่มีต้นไม้นะครับ
สัตว์เลี้ยงอะไรก็เยอะทุก
เอาวันนี้เนี่ยสิ่งที่ผมตั้งใจจะมาดูเนี่ยครับอาจจะต้องรบกวนให้พลมากับผมด้วย
ครับ ครับ
แล้วก็เพื่อนๆด้วยนะครับก็คือ
วันนี้อยากจะดูอะไรอ่า
ผมอยากจะซื้อเสื้อยืดแล้วก็จะซื้อเสื้อที่มันเกี่ยวข้องกับทหาร
อืม
เป็นของทหารอเมริกันนะครับ
แบบลุยๆหน่อย
ครับลุยๆหน่อยนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูว่าของประเภทนี้เนี่ยมันราคาเท่าไหร่
อ่า อืม
นะครับถ้าเกิดว่าน้องๆซื้อในราคาที่มันถูกต้องและที่สำคัญนะครับเวลาเข้าไปเดินต้องระมัดระวังเรื่องกระเป๋าสตางค์ด้วย
ใช่ครับเอ๊ะแล้วอย่างนั้นปกติเวลาหนุ่มมาซื้อของเนี่ยแม่ค้าเขาลดให้เราบ้างไหมเพราะความเป็นศรรามอย่างเงี้ย
นะครับ มีมีพี่
หรือว่ามันแพงขึ้น
เออลดให้ฮะ
<laughs> ลดให้
แล้วก็มีแบบเอาน้ำเอาอะไรมาให้กินนะครับ
อืมเพราะ
เพราะว่าส่วนใหญ่ ผมว่าราคาของจตุจักรมันจะมีราคาของมันอยู่แล้วอะไม่ได้สูงอะไรมากเท่าไหร่ครับพี่
อืม ต่อก็ต่อได้นิดๆหน่อยๆนะ
ครับผมต่อนี้หน่อยเดี๋ยวเราจะพามาดู
อืม
บริเวณนี้ก่อนแล้วกันนะครับใกล้ๆ
อืมอืมอืม
จะได้ไม่ร้อนมาก
ครับผมพูดถึงเรื่องทหารตอนนี้ใกล้ปลดประจำการอย่าง
อีก อีกเดือนครึ่งครับพี่
อีกเดือนครึ่งก็จะจะปลดประจำการแล้วนะครับแล้วก็พูดถึงผลงานที่มีอยู่ตอนนี้นั่นก็คือผู้กองยอดรักยอดรักผู้กอง
จะจะปลดประจำการครับผมประมาณสิ้นเดือน ใช่ใช่ครับใช่ครับ
on air แล้ว ค่อนข้างจะใกล้กับชีวิตที่ตอนนี้ที่เป็นอยู่
ก็เป็นอาหารเกณฑ์จริงๆครับพี่เรื่องนี้ก็ไม่ต้องปรับเรื่อง
อืม
character อะไรเท่าไหร่ครับ
สบายสบายเลย
ครับก็จะง่ายเรื่องทรงผมเรื่องเสื้อผ้าอะไรต่างๆเรื่องระเบียบ
ครับผม
เราก็จะรู้อยู่แล้วครับพี่ตรงนั้น
อืมวันนี้เดี๋ยวหนุ่มจะพาไปเดินด้านไหนก่อนดีครับ
ผมขอดูร้านนี้ก่อนเลยนะครับเพราะว่าเป็นอุปกรณ์และของเกี่ยวกับทหารนะครับ
โอ้โห
ก็จะลองเข้าไปดูว่า มีอะไรที่น่าสนใจแล้วก็เหมาะกับเราบ้างนะครับ
อืม ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าซุปเปอร์สตาร์อย่างคุณศรราม เทพพิทักษ์นะครับ จะมีชีวิตอีกมุมหนึ่งที่เรียบๆง่าย ๆนะครับ ก็เป็นชีวิตที่สบายๆนะครับ เดี๋ยวในเบรกหน้าเราจะกลับมาเดินช้อปปิ้งกับคุณศรรามกันต่อนะครับ
ครับ ผมถ่ายโฆษณาครับพี่
โฆษณาโฆษณาใช่ไหมครับ
ถ่ายโฆษณาไอ้นี่ฮะแบรนด์โรออน
แบรนด์โรออนอืมก็เป็นสมัย
ครับ ครับ
สิบเอ็ดปี
สมัยเมื่อสิบเอ็ดปีที่แล้ว
เอาละครับกลับมาอยู่กับนานาน่าโชว์นะครับแล้วตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ภายในตลาดนัดสวนจตุนะครับ และช่วงนี้เป็นช่วงของ Mini Talk Mini Show นะครับ สนับสนุนโดย Arsenal Mini Cookie เล็กๆ แต่เร้าใจนะครับ
ช่วง Mini Talk Mini Show สนับสนุนโดย Arsenal Mini Cookie เล็กๆ แต่เร้าใจ
เอาละครับ เดี๋ยวเราก็จะมาช้อปปิ้งกันต่อนะครับ ตอนนี้คุณหนุ่มกำลังซื้อนี่นะครับเขาเรียกว่าอะไรอะหมวกไม่ได้หมวกเนาะ
ซื้อเป็นผ้าครับ
เหมือนผ้าโพกหัวแบบสำเร็จรูป
เป็นผ้าเพราะหัวจะเป็นเชิงของหมวกนะครับ
อืม
สีเขียวขี้ม้า
เราก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าใบหนึ่งร้อยห้าสิบบาท และด้วยความเป็นซุปเปอร์สตาร์ของคุณหนุ่มนะครับต่อราคาไม่ได้เลยสักบาทเดียว
นะครับ น้องจ๋า
<laughs> ขนาดขนาดซื้อสองใบ ขนาดซื้อสองใบ
พี่เอาสองอัน
อ๋อไม่ลดเลยเหรอน้อง
ลดไหมคะ
นะอาแถมพวงกุญแจของน่ารักเยอะครับ แต่วันนี้พกพกตังมาแค่สองร้อยบาทนะครับ
ครับ
เดี๋ยวค่อยๆเดินดูไปเรื่อยๆนะครับว่าจะซื้ออะไรได้
เดี๋ยวต้องเบิกทางรายการนานาน่าโชว์นะครับ
อืมอ้าวพูดถึงหนุ่มนะครับศรรามอยู่วงการมากี่ปีแล้วน้อง
ครับ ครับ สิบเอ็ดครับพี่
โอ้โห เป็นรุ่นพี่พี่นะครับ
ในรุ่นพี่
พี่หนุ่มครับ
เข้ามาก่อนครับพี่พล
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ครับ ครับ
โอ้เวลานี้ก็ยังเป็นของทหารนะครับอืมเริ่มแรกเลยเนี่ยคนอาจจะยังจำไม่ได้หนุ่มเข้ามาวงการด้วยผลงานอะไร
ร้านนี้ก็มีนาฬิกานะครับ เอ่อผมถ่ายละครเรื่องอรุณสวัสดิ์กับสี่แยกนี้อายุน้อย
สี่แยกนี่อายุน้อยของอาจิ๋มมยุรฉัตร
ครับของอาจิ๋มแล้วก็ของคุณแดงนี่ก็คือคือของ
อืม อืม
ของช่องเจ็ดสีเอง
อรุณสวัสดิ์ซึ่งตอนนั้นก็ทำให้เรามีชื่อเสียง
อรุณสวัสดิ์อ่าบอกอย่างนั้นดีกว่า
ใช่ไหมครับ แล้วมีอีกเรื่องหนึ่งด้วยนี่อะไรอะที่เป็นเหินฟ้า
อันนั้นพยองครับ
พูดถึงว่าก่อนงานละครเนี้ยครับ
ครับ
หนุ่มจะมีงานอะไรเข้ามาในวงการก่อน
ผมถ่ายโฆษณาครับพี่
โฆษณาโฆษณาใช่ไหมครับ
ถ่ายโฆษณาไอ้นี่ฮะแบรนด์โรออน
แบรนด์โรออนอืมก็เป็นสมัย
ครับ ครับ
สิบเอ็ดปี
สมัยเมื่อสิบเอ็ดปีที่แล้ว
สิบเอ็ด ปีที่แล้วนะครับแล้วรู้สึกว่าในโฆษณานั้นจะมีหลายๆคนเลยซึ่งตอนนี้ก็กลายเป็นคนบุคคลที่มีชื่อเสียงอยู่ในวงการด้วย
ครับ ครับผมก็จะมีพี่อ๋องกระสาบ
อ๋อง
ฮะแล้วก็จะมีพี่แอมพี่แอมนี่ก็ถ่ายโฆษณาแล้วก็เล่นเอ่อ
อืม
เอ็ม วี บ้างฮะมิวสิกวิดีโอบ้างแต่ตอนนี้ก็มีลูกมีครอบครัวไปแล้ว
อืม ก็จะมีหลายๆคนนะครับแล้วตอนที่จะมาถ่ายโฆษณาเนี่ย
ครับผม
มาถ่ายได้ยังไงไปเจอกับใครหรือว่า
เอ่อผม
ไปเทสหน้ากล้องหรือว่าอะไรยังไงครับ
ผมไปเจอกับพี่คนหนึ่งชื่อว่าพี่กรณ์นะครับ
ครับ พี่กรณ์อืม
ซึ่งซึ่งเขาเป็นโมเดลลิ่ง
ครับ
แต่ตอนนั้นเนี่ยผมคือผมคุ้นเคยกับวงการแสดงมาอยู่แล้วเพราะว่าคุณพ่อเนี่ยอยู่ในวงการ
ใช่คุณพ่อก็เป็นนักแสดงอยู่แล้ว
ผมก็เลยยังไม่รู้สึกว่าจะสนใจเท่าไหร่
ไม่อยากไม่อยากแสดงไม่อยากเล่น
ไม่อยากเท่าไหร่พี่จนกระทั่ง จนกระทั่งผมไปเจอพี่กรณ์เนี่ยคือผมเนี่ย
ครับ
ไปดูฟุตบอลที่สนามศุภ
อืมตอนตอนนั้นหนุ่มยังเรียนเป็น
ผมเรียนหนังสืออยู่แล้วก็เล่นฟุตบอล
นักศึกษานักเรียนอยู่
ซึ่งซึ่งก็อยากจะไป ไปฆ่าเวลาที่สยามสแควร์เพราะจะไปดูบอลที่สนามศุภก็เลยไปเจอพี่กรณ์
อืม ไปเดินเล่นสยามสแควร์แล้วก็ไปเจอเขา
ใช่อ่ะใช่ครับแล้วก็ก็เลยคุยกัน
ครับ ตอนนั้นหนุ่มหนุ่มอยู่ม
ผมม สี่
มสี่
แต่ผมโทรไปหาเขาว่าม หก
ทำไมอ่ะสองปีเรียกว่าสองปีกว่า
ก็ ช่วงนั้นคือคุณพ่อเริ่ม
ครับ
เริ่มทรงตัวกับนักแสดงอาวุโสใช่ไหมครับ
อืม
คุณแม่ก็สุขภาพไม่ค่อยดี
เล่นละครน้อยลงอะไรอย่างงี้
เรารู้สึกว่าเออเราทำอะไรให้ตัวเราเองบ้างดีกว่าอาจจะเช่นทำงานสักอย่างแล้วก็จ่ายค่าเทอมหรือว่าที่ เอ แบค ด้วยตัวของเราเอง
อ๋อ
ก็เลยไปถ่ายโฆษณาเป็นจ็อบๆครับ
คือว่าเจอกันตอนม สี่ เขาชวนเราไม่สนใจแต่อยู่มาวันหนึ่งเราก็เออเอาก็ได้เพราะเราอยากจะช่วยคุณแม่อยากจะช่วย
เออไม่สนใจ ใช่ครับใช่
ว่าหาค่าเรียนด้วยตัวเราเองบ้าง
ใช่ครับใช่
อืมก็เป็นเด็กหนุ่มที่มีความคิดที่
ครับ
ที่ดีนะครับอยากแบบว่าหาเงินเองได้ตั้งแต่เล็กๆเก่งมากนะครับแล้วตอนที่หนุ่มอยู่มัธยมอยู่ที่
ครับ เซ็นทะเบียนครับพี่
เซนคาเบียนะครับซึ่งตอนนั้นรู้สึกว่าจะเป็นนักกีฬาฟุตบอลด้วย
ครับ ใช่เป็นนักกีนักฟุตบอลทีมโรงเรียนครับ
และสมัยที่เรียนอยู่ก็เคยเล่นเรียกว่าเป็นเป็นนักกีฬาของโรงเรียนด้วย
ใช่ครับใช่ก็ไปแข่งบอลพรหมพละก็ไปแข่งคุณเต๋าครับ
อืมเอาไปแข่งไปเจอคุณเต๋าด้วยเหรอครับ
แต่ก่อน <laughs> แต่ก่อนเต๋าเล่นเทพศิรินทร์เนี่ยครับ
อ่าเนี่ยแล้วสมัยนั้นรู้จักกันหรือยัง
ครับ เอ่อสมัยก่อนเนี่ยรู้จักกันในนามของชื่อ
อืม
เพราะว่ารุ่นสิบสองปีสิบสี่ปีเนี่ยจะแข่งกับเต๋าตลอดแล้วแพ้ตลอด
แล้วก็คือจำหน้าได้หรือแบบว่าไอ้คนเนี้ยโอ้ยแบบว่าแข่งกันตลอด
จำได้จำได้ครับเพราะว่าเพราะว่าเออมันจะมีชื่อซึ่งพอเราก็เถิบมารุ่นสิบสี่เนี่ยก็จะเจอหน้าเดิมอีกแล้ว
ครับ อ
พอกระเถิบมาสิบหกเราอยู่ในรุ่นที่มันใกล้ๆกันเนี่ย
ืม อืม
ก็ต้องแข่งกันตลอดจะเป็นอย่างนี้ครับ
เจอกันอีกละทุกวันนี้ก็ยังเจอกัน
<laughs> นี่เพื่อนกันเลย
นะครับก็ยังเป็นเพื่อนสนิทกันอยู่เลยนะครับ
ครับครับ ครับ
โอ้โห รู้สึกว่าของอะไรที่เกี่ยวกับทหารอะไรนี่จะเยอะมากเลยนะครับคุณหนุ่มครับ
จะเยอะมากฮะเดี๋ยวขอแนะนำอันนี้นะฮะน่าสนใจมาก
อันไหนอันไหนอ่าแนะนำให้หน่อย เป็นอะไรครับที่ใส่มือถือเหรอครับ
อ่าครับ มันเป็นซองใส่โทรศัพท์มือถือนะฮะ
อืม
ซึ่ง ดูน่ารักมากนะครับ ขอบใจ คงต้องขอขอสอบถามราคานะครับ เอาอันนี้อันหนึ่งครับพี่ รถป่ะพี่ มีรถอีกแล้วเหรอฮะ
พิเศษไปเลยพิเศษร้อยห้าสิบบาท
<coughs> ครับ
อืม
พี่บอกก็เล่นเอากล้องมาถ่าย
เอานะครับ เอานะครับคุณหนุ่มช้อปปิ้งอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับ เดี๋ยวตอนนี้นะครับกระเป๋าที่เตรียมมานี่มันเป็นกระเป๋าโล่งๆคือเตรียมมาช้อปปิ้งโดยเฉพาะ
ใช่ครับใช่
นะครับผมเชื่อว่าถึงเบรกสุดท้ายนะครับกระเป๋าก็เต็มกันพอดีตอนนี้นะครับเราไปพักกันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวในช่วงหน้ากลับมาเดินช้อปปิ้งกันต่อนะครับ
คุณครับพี่ ผมจะพาเดินดูเสื้อยืดแล้วกันนะครับเพราะว่านี้ใส่กางเกงยีนเข้าไปมาแล้วก็ชอบใส่เสื้อยืดอยู่แล้วนะครับก็เดี๋ยวคงจะไปดูเสื้อยืดสวยๆสัก ตัวสองตัวนะครับ ของตัวเองใส่แล้วก็จะฝาก ใครบางคนสักหน่อย
กลับมาเดินกันต่อนะครับ
อ๋อครับ
ร้อนดีนะครับ
ร้อนผู้คนมาให้กำลังใจกันเยอะแยะฮะ
ครับผม อ่า ทำไมหนุ่มชอบมาเดินจตุจักรเออถามก่อน
ผมว่ามันเป็นการใช้ชีวิตที่แบบเรียบง่ายนะครับแล้วก็ผมก็ชอบอะไรที่มันง่ายๆแล้วก็
อืม อืม อืม
เป็นคนสบายๆ
อืม
และอีกอย่างหนึ่งผมคิดว่ามันเป็นเสน่ห์ของนักท่องเที่ยวด้วย
ใช
อย่างพ่วก
นักท่องเที่ยวจะแบบต้องมาเจเจนะจตุจักร
อย่างเวลาเราไปต่างประเทศเนี่ยเขาจะชอบไปเที่ยวตลาดอย่างนี้ของเขาใช่ไหมฮะ
อืม flea market หรืออะไรพวกนี้
ครับ อย่างเขามาเนี่ยเขาชอบมาเที่ยวแล้วก็ตลาดจตุจักรเนี่ยมันมีคนขายที่แบบขายของสนุกสนุกอยู่หลายร้าน
อ๋อวิธีขายใช่ไหมครับ
วิธีขายจะเชียร์
รู้สึกว่าด้านหน้าก็ได้ยินนะครับมีเสียง
อ่าด้านหน้าหรือจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับเวลาเดินผ่านไปผ่านมาเขาก็จะทักทายเราเราก็จะเห็นหน้าประจำก็สนุกสนานครับ
อืม อืมแล้วด้วยความที่เราเป็นศรรามเงี้ยเวลามาเดินแล้วเดินลำบากไหมจะมีแต่คนมารุมเราไหมหรือว่าจริงๆแล้วก็ไม่หรอก
ผมว่าไม่นะต่างจิตต่างใจอย่างคนที่เขาชื่นชมเราก็ชอบจะทักเรา
อือฮึ
คนที่เขาไม่ชอบก็อาจจะมองผ่านๆไป
เงียบเงียบ
หรือว่าหัวเราะก็เป็นส่วนตัวของเขาไปเราก็เฉยๆ
อ่า เราก็เดินช้อปปิ้งของเรา
เราก็ก้มหน้าก้มตาสวัสดีครับ
นะครับ อืมนี่ดูลีลาขายพี่เขา
ครับ
อยู่บนนี้เลย
พี่ต้องนั่งอยู่ข้างบนสวัสดีครับพี่
อ่า อ่า
เชียร์หน่อยไหมพี่
ครับผมอ่ามาพูดถึงเรื่องงานกันต่อเมื่อกี้ละครเราพูดไปแล้วนะครับที่ทำให้หนุ่มมีชื่อเสียงไม่ว่าจะเป็นพยองอรุณสวัสดิ์
ครับ ครับ
หรือสี่แยกอายุน้อย
ครับ
นะครับพอมาถึงเรื่องหนังกันบ้าง
ครับ
หนังเนี่ยยิ่งทำให้มีชื่อเสียงใหญ่แล้วก็ได้รางวัลด้วยหนุ่มผ่านผ่านผ่านภาพยนตร์มากี่เรื่องแล้วครับ
ครับ ผ่านภาพยนตร์มาหลายเรื่องครับ
อืม
แต่เรื่องที่ได้รางวัลนี่เรื่องแตกสี่ครับ
เอาแตกสี่คือเรื่องที่ได้รางวัล
ครับแตกสี่ได้ดารานำชายยอดเยี่ยมครับ
อืม
ครับ
จากจาก
จาก
เป็นรางวัลของ
ชมรมวิจารณ์บันเทิงครับตรงนั้น
แล้วทุกวันนี้มาเล่นละครแล้วยังจะมีหนัง
ผมอยากเล่นหนังมากเลยนะพี่แต่แต่
ให้ ผมก็ชอบนะครับแต่ไม่มีคนชวนเล่นครับผมเล่นเรื่องเดียว
<laughs> ไม่แน่พี่
ผมเล่นเรื่องเดียวนะครับ
เดี๋ยวอาจจะได้อาจจะได้มีเพราะว่าที่บริษัทตอนนี้มีโปรเจกต์หนังออกมาเยอะมาก
อ๋อเหรอครับ
แต่ประมาณอาจจะประมาณปีสี่หกนะครับผมก็คงจะต้องถ่ายละครที่ค้างอยู่เรื่องสองเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมฮึ
พี่ไม่แน่พี่พลอาจจะได้เล่น
นะครับ
ครับ
ผมอยากเล่นเหลือเกินนะครับ
สักเรื่องหนึ่งสักเรื่องหนึ่ง
ผมผมผมเคยเล่นหนังเรื่องเดียวนะครับคู่กรรมภาคสองแล้วผมก็ไม่ได้เล่นอีกเลยนะครับ
แต่แต่ก็ก็สนุกดีนะครับพี่ทำงานหนัง
หนังสนุกหนังมันแบบว่า มันแบบ
พิถีพิถันภาพสวย
กล้องเดียวแต่มันใช่จัดแสงจัดอะไรอย่างนี้นะครับคือคนทำงานเราก็อยากจะให้ผลงานเราออกมาดีๆ
ใช่ ครับ
นะ
แล้วก็หนังไทยสมัยนี้คุณภาพดีด้วย
อืมใช่
นะฮะออกมาแต่ละเรื่องก็ทำรายได้สูงๆนั้นเลยนะครับ
อืม ใช่ครับ
<coughs> จตุจักรก็มีนะครับ
เดี๋ยวแป๊บ เรามีอะไรครับ
จตุจักรก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องหนังเหมือนกัน
หนังอะไรครับ
จะมีหนังเกี่ยวกับเรื่องของใบปิดหนังเก่าๆนะครับ
อ
อ๋ย่าง
อสำหรับคนที่เป็นแฟนหนังชอบหนังใช่ไหมครับ
ใช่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 อย่างบางบางคนที่จะชอบเก็บใบปิดโปสเตอร์หนัง
อืม อือฮึ
นะครับภาพของนักแสดงเก่าๆรูปคุณพ่อผมก็มี
อืม อืม อืมก็มีขายเหมือนกัน
รูปป่าก็มีขายมีขายเอาไว้ใช้เวลาเราจะต้องทำละครหรือว่าทำภาพยนตร์พีเรียดเราต้องใช้อุปกรณ์ประกอบฉากก็สามารถมาที่จตุจักรได้เหมือนกัน
อือฮึ อือฮึ อืม มาหาซื้อได้อืม
ครับ
โอ้โหนี่เราเดินกันมาถึงจนตรงนี้เป็นเรียกว่าเป็นจุดนัดนัดแนะของที่ จตุจักรเลยนะครับก็คือหอนาฬิกานะครับ เอาล่ะ
รู้สึกว่าตอนนี้กำลังซ่อมแซมอะฮะ
อ่าอะไรเขาเรียกอะไรอย่าซ่อมแซมนิดหนึ่งนะครับเอาละครับจากตรงนี้เราจะเดินคุณหนุ่มจะพาไปเดินดูอะไรอีกครับ
ครับ ผมจะพาเดินดูเสื้อยืดแล้วกันนะครับเพราะว่าวันนี้ใส่กางเกงยีนเข้าไปมาแล้วก็ชอบใส่เสื้อยืดอยู่แล้วนะครับก็เดี๋ยวคงจะไปดูเสื้อยืดสวยๆสัก ตัวสองตัวนะครับ ของตัวเองใส่แล้วก็จะฝาก ใครบางคนซะหน่อย อ๋อนี่เป็นเป็นสูทแต่เป็นยีนใช่ไหมเนี่ยขอชมก่อนแล้วกันนะครับพี่ขอบคุณครับผมเจอตัวนึงนะครับพี่ขอดูมิกกี้เมาส์หน่อยได้ไหมครับ ตัวเล็กไปเปล่าเอ่ย
สวยดีผมยังชอบเลย
ขอลองหน่อยได้ไหมครับพี่ ตัวเท่าไหร่นะครับ ลดไม่ได้ใช่ไหมครับ
ดีได้
พี่ซื้อไหมไม่ใส่ไง
ฮะใส่ได้
ใส่ไหม ตัวนี้ครับพี่
อ๋อมีสีอื่นด้วยเหรอครับอ๋อนี่เป็นฟลอริดาเหรอครับพี่มีอีกไหมพี่มีตัวเล็กๆไหมพี่มิกกี้เมาส์มีอีกไหมครับ หมดแล้วใช่ไหมครับ ป้าคุณหนุ่มซื้อเถอะ
ไม่เอาพี่ เท่าไหร่ครับพี่
ตัวนี้สวยสุดละ คำตอบสุดท้ายครับ
เอ่อผมเห็นงานแบบนี้แล้วผมทำให้ผมนึกถึงพี่ชายคนหนึ่งนะฮะซึ่งชอบวาดรูปในสไตล์นี้มากแล้วไปอบ ก็คือคุณโน้ต อุดมแต้พานิชนะครับ
อืม
งานลักษณะนี้จะคล้ายมาก
กลับมาอยู่กับนานาน่าโชว์นะครับ คุณนี่เดินเก่งจริงๆนะครับคุณรู้ทุกซอกทุกมุมตอนนี้นะครับคุณหนุ่มศรรามนะครับพาผมมาบริเวณที่เรียกว่าอะไรอะขายของแต่งบ้าน
ใครรู้ครับพี่ เอ่อแต่งบ้านฮะ
กระจุกกระจิก
อยู่บริเวณนี้นะครับหลังจากที่เราดูอะไรหลายๆอย่างมาแล้วนะฮะ
นะ ครับ
ตอนนี้ก็จะมาดูนะครับ ของแต่งบ้านซึ่งจะอยู่ใน โซนระแวกนี้
อะไรอย่างนี้เหรอครับ ร้านนี้คนเยอะเนี่ยเขามุงมุงอะไรเข้าไปดูไหมครับ
ขายเสื้อขายเสื้อครับเสื้อผ้านาฬิกา กระเป๋านะครับตรงนี้ อันนี้เป็นเป็นของที่ดีไซน์เองหรือว่ามาครับ
อ๋อก็จะมีพวกเสื้อกับเข็มขัดนะครับดีไซน์ถ้านาฬิกาก็รับมา
ครับ
อื
อ๋อครับขอบคุณครับ
ม
เป็นของที่น้องๆเจ้าของร้านเขาดีไซน์เองนะครับตอนนี้ก็มีร้านเสื้อใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะแยะมาก เพราะว่าน้องๆนักศึกษาที่เรียนเกี่ยวกับทางด้านนี้เนี่ยก็มีโอกาส นะครับเปิดร้านกับเพื่อนๆนะครับออกแบบเองแล้วก็มาขายเองในราคาที่เหมาะสมนะครับ
คุณนี่รู้เยอะจริงๆนะครับคุณคุณมาช่วยน้องๆเขาเปิดร้านป่ะครับ
ใช่ครับ เอ่อส่วนใหญ่จะมีรุ่นน้องที่ทำงานด้วยมีร้านอยู่ที่จตุจักรเยอะมาก
อ๋อครับครับผมเฮ้ยผมยังไม่เห็นของแต่งบ้านอ๋ออยู่ด้านหน้าเยอะเลย
ครับ อยู่ด้านหน้าฮะเดินไปนิดนึง
นะครับ
ทางด้านนี้ก็จะมี
อ่าตอนนี้
โทษครับ
อ่าตอนนี้มาคุยกันเรื่องงานบ้างละครที่กำลังจะ
ครับ
on air ผู้กองยอดรัก ค่อนข้างจะตรงกับ
ละคร
character ของหนุ่มนะครับ
ก
แล้วก็เป็นการ
็สนุกสนาน
ให้บอกก่อนว่า character รับบทเป็นใครอะไรยังไงบ้างครับ
รับบทเป็นพลทหารพันครับซึ่ง เอ่อเป็นทหารกองประจำการนะครับหรือว่าทหารเกณฑ์
อืม
แล้วก็เป็นชีวิตเรื่องราวของในรั้วในกรมแต่สนุกสนาน
อืม
ก็อาจจะเคยผ่านตามาในรูปแบบอื่นๆแล้วนะครับกับท่านผู้ชมสำหรับผู้กองยอดรัก
นานมากสมัยพี่เด็ก
เอ่อประมาณสัก ผมว่าทั้งหกห้าหกปีนะ
ๆห้าหกปีเองเหรอครับ
ประมาณของที่พี่โอจนถึงวันนี้
อ๋อของคุณโอผมไม่คิดถึงของคุณอ่าของอาอีทดวงใจครับ
ครับครั้งล่าสุด โอ้โหครับมีหลายรุ่นมากนะครับมีหลายรุ่นมากแล้วก็เป็นละครที่ดูแล้วไม่เครียดนะครับอมยิ้มแล้วก็
อันนั้นหลายปีมากนะครับ อืม สบายสบาย
สบายๆเรื่องมันจะไม่หนักมากครับพี่พล
อืมนะครับแล้วก็เป็นการที่หนุ่มมาพบกับติ๊กครั้งแรก
ครับ ใช่ใช่เพราะว่าติ๊กนี่รู้จักกันมานานแล้ว
อือฮึ
สมัยก่อนถ่ายละครด้วยกันก็จะเจอกันตามกองถ่ายก็ทักทายกันบ้างแต่ยังไม่มีโอกาส
แต่เคยเคยเล่นด้วยกันมะ
ไม่เคยครับ
นี่เป็นเรื่องแรกที่ได้มาเล่นด้วยกัน
พี่พลเคยเล่นกับติ๊กไหม
เคยครับ
เคยเคย
เส้นสายลายรักนะครับเคยเคยเรื่องหนึ่ง
อ๋อ อ๋ออ๋อครับของผมนี่เรื่องแรกเลยครับผู้กองยอดรักครับผม
เรื่องแรกเลยนะครับแล้วมาเจอติ๊กติ๊กเป็นคนยังไงบ้าง
ติ๊กเขาเป็นเด็กเอ่อผมเรียกเขายันวายุน
ยันวอยุน
ครับ
ทำไมอะครับ
เรียกเขาว่าเด็กสมบูรณ์
เขาก็ไม่ได้อ้วนนี่ทำไมไปเรียกเขาอย่างนั้นอะ
คือคือคือเขาเขาไม่ได้เขาไม่ได้อ้วนครับแต่แบบ
อือฮึ
เขาจะเป็นน้องๆที่แบบ ดูแลสุขลักษณะเรื่องอาหารการกิน
อืม เป็นการกินได้ดี
ขนมจะเยอะมากเลยอะไรอย่างเงี้ยก็จะเรียกยันวายุนซึ่งก็จะเรียกแกล้งน้องเขานะครับ
อืม เด็กสมบูรณ์เด็กสมบูรณ์ประมาณนั้น
สมบูรณ์ตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านนี้น่าสนใจมากเลยครับพี่พล
อืมเป็นของบ้านป้าน
เอ่อผมเห็นงานแบบนี้แล้วผมทำให้ผมนึกถึงพี่ชายคนหนึ่งนะฮะซึ่งชอบวาดรูปในสไตล์นี้มากแล้วไปอบ ก็คือคุณโน้ต อุดมแต้พานิชนะครับ
อืม
งานลักษณะนี้จะคล้ายมาก นะครับ
อ่าอันนี้เป็นอะคริลิกนะครับเป็นอะคริลิกก็วาดอยู่บน
เออ
canvas
วาดผม
อ่าน่ารัก อืม
ราคา โอ้แก้วนี่ สองร้อยนะครับดื่มกาแฟ อาจจะทำให้ความร้อนของกาแฟนี่อยู่ได้นานขึ้นนะครับเพราะว่า ใช้ดินนะครับ
เอามาคุยกันเรื่องเพลงบ้าง
เรื่องเพลงครับ
ศรรามอยู่ในวงการมา สิบเอ็ด ปีออกมา สอง อัลบั้ม
ไม่อยากเจ็บตัวเพิ่มครับ
ทำ เฮ้ย ออกจะโด่งดังศรรามจูจุ๊บหรืออะไรนะอีกอันนึง
จุ๊บจุ๊บ
อะไรจุ๊บจุ๊บ อะไรนะศรรามจุ๊บจ๊าบอะไรนะ
อย่าบอกจู จุ๊บจับก๋วยจับพี่
จูจุ๊บจุ๊บ
โอ้จุ๊บจุ๊บครับ
สอนสอน ศรรามจุ๊บจุ๊บกับ
อันนี้ชุดสองชุดแรกลูกไม้ของไอ้หนุ่ม
ลูกไม้ ลูกไม้ของนายหนุ่มก็ดังทั้งสองชุด
นะครับ ไม่อยากเจ็บตัวอีกแล้ว
ดังทั้งสองชุดจริงๆ
ครับ ก็มีโอกาสได้ร้องแค่เพลงละครช่วงนี้
อืม
ครับอย่างเรื่องผู้กองยอดรักนี่ก็ร้องเพลงละครเอง
อืม
นะครับ
แต่จริงๆแล้วหนุ่มเป็นคนที่ชอบร้องเพลงอยู่แล้ว
ก็ ผมชอบร้องเพลงครับแต่ผมยัง
เห็นแนวเพื่อชีวิตอะไรก็ร้องหมดเวลา
อ๋อผมชอบแนวที่มันจะแบบผู้ชายผู้ชายหน่อยแต่เพลงที่ทำมามันยังไม่รู้สึกว่ามันยังไม่เหมาะกับตัวเอง
ที่คุณร้องเล่นๆ อืม มันจะเป็นแบบว่าเด็กๆใสๆของคุณอะนะ
ใช่ใช่มันยังหา หาที่ลงตัวไม่ได้ก็เลยยังไม่ทำนะครับ
อ่ะแล้วทำไมทำไมเราไม่ลองไม่ลองแบบว่าออกอีกสักชุดหนึ่งที่ว่าเป็นสิ่งที่เราอยากทำจริงๆ
อ๋อป้าขอบคุณมาก ให้ผมเหรอ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้โหศรรามได้อะไรนะครับเขาเรียกว่าอะไรนะครับกวาง
คุณป้าให้มา
ให้กวาง
ขอบคุณนะครับป้าขอบคุณครับป้าผมขอเป็นอันนี้อันนี้กับอันนี้ไหนถูกกว่ากันเอาอันนี้ดีกว่าจะได้เงินทองเยอะอันนี้ให้ป้าขาย นะ ขอบคุณครับ อันนี้นะครับ
น่ารักมาก
เพราะว่านั้นเอาให้ป้าเขาขายนะครับอันนี้เราขอให้เรามาใส่เศษตังค์นะครับจะได้เป็นกอบเป็นกำนะครับ
นะครับ
ขอบคุณนะครับ
ดีครับอืม
เออกำลังจะบอกเรื่องเพลงว่าถ้าเรื่องโอกาสที่
เออถ้าเกิดกลับมาทำแบบว่าในสิ่งที่เราเราเราชอบแล้วคิดว่าเป็นตัวเรา มากขึ้น
ต้องให้ระยะเวลามากกว่านี้หนึ่งครับพี่พลเพราะงานละครแล้วก็งานราชการทหารยังไม่ปลดประจำการด้วย
ก็อีกเดือนกว่าๆใช่ไหมครับแต่ตอนนี้ละครก็ยังเยอะมาก
ครับ ละครก็ยังเยอะมากนะครับ
อืมเพราะฉะนั้นนะครับในในอนาคต
ก็ ติดตามข่าวสารได้
อืมในอนาคตเราก็คงจะได้ได้ได้ฟังศรรามอัลบั้มเดียวๆออกมาบ้างแต่
อาจจะมีความคืบหน้าบ้าง ครับ ชื่อชุดอะไรบ้างดีครับ
มีมีชื่อ
พฤษา
มีชื่อชุดแล้วเหรอครับชุดชุดสามตั้งไว้ยังครับ
ไม่รู้จะจะจูอะไรดีครับวันนี้
อืมแต่ถ้าบอกชุดสามเมื่อไหร่แน่นอนนะครับเราก็ต้องเอาศรรามกลับมาเยี่ยมรายการเราอีกแน่นอนนะครับเมื่อกี้เราพูดถึงคุณติ๊กไปแล้วนะครับเป็นนางเอกที่กำลังเล่นกำลังเล่นละครด้วยกันในในเรื่องผู้กองยอดรักยอดรักผู้กองอยู่นะครับแล้วในเบรกหน้าเราจะกลับมาคุยกันถึงเรื่องนางเอกตัวจริงในชีวิตของ
ครับผม ครับผม
Sornram Theappitak กันครับ
เออ
ตอนนี้ ไปเดินกินเฉาก๊วยกันไหมครับแก้แก้ร้อนในครับ
เดินทำใจก่อนครับ แก้ร้อนก่อนครับ
เดี๋ยวกลับมาพบกันในเบรกหน้าครับครับ กับคนที่หนุ่มเป็นข่าวอยู่ตอนนี้เนี่ย
ครับ
จริงไม่จริงอ่ะต่อถ้าแบบฟันธงเลยคำเดียว
ก็มีความสนิทสนมนะครับ
กลับมาอยู่ในช่วงสุดท้ายของนานาน่าโชว์นะครับแล้วตอนนี้เราก็มานั่งกันอยู่ที่ มุมกาแฟมุมหนึ่งในสวนจตุจักรนะครับ
ครับ
ร้อนไหมครับ
ร้อนเหมือนกันครับแต่ก็
แต่คุณแต่คุณทานชาเย็นไปสองแก้วแล้วนะครับ
ครับผมเพราะว่าชอบทานชาเย็นนะครับแล้วก็ผมว่าดีเพราะว่านอกเหนือจากมุมกาแฟแบบนี้แล้วเนี่ยก็จะมีอาหารหลายๆชนิด
เหรอครับ ครับ อืม
ส้มตำข้าวเหนียวไก่ย่างนะครับจตุจักรนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือต่างๆถ้าเกิดหิวก็สามารถจะนั่ง
อืม ครับ แต่แต่ต้องต้องระวังนิดนึงนะเพราะมันอากาศมันร้อนๆมันลงแมลงอะไรเงี้ยนะครับ
ระวัง อากาศร้อนก็ระวังเรื่องรสชาติของอาหารนิดนึงให้มันเบาลงนิดนึงนะครับอาจจะทำให้ท้องเสียหรือว่าท้องร่วงได้ง่าย
อ่า อืม อืม
นะครับ
นะครับแต่วันนี้คุณก็ชาเย็น
ชาเย็นแต่ไม่เย็นชาครับ
ไหล หน้านะครับโอเคในเบรกที่แล้วเมื่อกี้เรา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 พูดถึงเรื่องของนางเอกตัวจริงไว้ มีหรือยังครับ อ่าเอาเอาเอาแค่นี้มีมองมองใครอยู่บ้างไหม
ก็มี มีเพื่อนๆผู้หญิงนะครับ
มีที่แบบว่าคบกันเป็นเพื่อนไว้ก่อน
ที่ ก็มีครับก็เป็นเพื่อนไว้เป็นน้องเอาไว้นะครับก็มีแต่เพียงแต่ว่าผมค่อนข้างจะให้ความสำคัญ เกี่ยวกับเรื่องนี้มากนะครับเพราะว่าสังคมไทยเราเนี่ยค่อนข้างจะต้องระมัดระวังให้กับผู้หญิงเป็นหลัก
ครับ อืม
เพราะว่าผู้หญิงจะเป็นเพศที่มีเกียรติมากกว่า
อืม
บางครั้งอาชีพของเราเนี่ยเป็นนักแสดงเป็นนักร้องเราไปไหนใครแค่ครั้งสองครั้งมันก็เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาแล้ว
เป็นข่าวขึ้นมาได้
ใช่ไหมฮะซึ่งบางครั้งเนี่ยครอบครัวของผู้หญิงหรือว่าตัวผู้หญิงเองเนี่ยเขาอาจจะไม่ค่อยชอบที่จะให้เป็นข่าวหรือว่าต้องมีความเสียหายตรงนี้ก็ได้นะครับ
อืมอ่ะอย่างนั้นถ้าเกิดสมมติพี่ย้อนกลับมาถามว่ากับคนที่หนุ่มเป็นข่าวอยู่ตอนนี้เนี่ย
ครับ
จริงไม่จริงอ่ะต่อถ้าเกิดฟันธงเลยคำเดียว
ก็มีความสนิทสนมนะครับแล้วก็
ก็สนิทกันคบกันเป็นเพื่อน
ครับ ใช่ครับแล้วก็มีโอกาสก็มีการโทรศัพท์ คุยกันบ้างเรื่องงานหรือว่าเรื่องส่วนตัวหรือว่าถ้ามีเวลาว่างแต่ไม่ค่อยมีเวลาว่างในช่วงนี้นะครับ
ทักทายกัน
ก็อาจจะเจอกันตามงานบ้างนะครับ
อืมนะครับอ่าแล้วงั้นพูดถึงโดยทั่วไปสเปคของหนุ่มเนี่ย กับกับคนที่จะมาเป็นคนรักของเราเป็นยังไงบ้าง
เอ่อ ผมต้องขออนุญาตบอกตรงว่า ความรักในมุมมองของผมเนี่ยมันมองถึงเรื่องอนาคตด้วย
อืม
นะครับเพราะว่าผมเป็นผู้ชายแล้วก็เดี๋ยวผมก็เป็นทหารเสร็จแล้ว
ครับ
บวชเสร็จแล้วก็ทำงานเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงจะต้องมองเรื่องของความมั่นคงเป็นหลัก ก็อยากจะให้ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยมีความ เอ่อมั่นคงเพราะว่าวันหนึ่ง
คือมีความพร้อมด้วย
ใช่วันหนึ่งเนี่ยในการเป็นครอบครัวเนี่ยมันต้องมีความว่ามั่นคงเพราะว่าเขาจะต้องเป็นคนที่ดูแลลูกหรือว่าเอ่อต้องคอยเป็นคู่ชีวิตเราอย่างใช่ไหมครับ
เอาละครับเรามาดูกันมาว่าหนุ่มซื้ออะไรไปบ้างวันนี้เอามาโชว์ให้แฟนๆดูหน่อย
อ๋อได้ฮะ
เออแต่เป็นความคิดที่ดีนะครับผมก็ไม่คิดถึงเพราะว่ามาซื้ออย่างเงี้ยเราไม่ต้องขอถุงเขาบางที
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับแล้วเราก็ทำให้แบบว่าประหยัดถุงเถิงไปได้โอ้ก็นี่นะครับเสื้อมิกกี้เมาส์ตัวนี้สวยนะครับเมื่อกี้
ครับ
เล็งๆไว้เหมือนกัน
แต่ก็ต้องเอาไปซักก่อนนะครับอย่าเพิ่งใส่เลย
ใช่เพราะบางทีบางทีเขา วางไว้อยู่นานด้วยนะครับแล้วมันก็เราต้องยอมรับนิดนึงว่าที่นี่ก็ฝุ่นเปิ่นเยอะ
ใช่ครับใช่
นะครับ
ซื้อ
ขอบคุณครับ
คุณครับ
อ๋อแล้วก็เป็นหมวก
ซื้อ ผ้าโพกหัวมา
อืม ซื้อมาสองใบใช่ไหม
ซื้อมาสองใบครับ อ่า
เท่มากเท่มากแล้วก็มือถือด้วยใช่ไหมครับปลอกมือถือ
ครับผม มีปลอกมือถือนะครับแล้วก็มีอันนี้
ได้มาฟรี
ผมเก็บเอาไว้ว่าคุณป้าคนหนึ่งที่เป็นคนขอขายของนะครับมอบให้
พูดถึงเรื่องของทหารตอนนี้ก็ใกล้ที่จะปลดประจำการแล้วนะครับ
อ่า ใช่ครับผม
หนุ่มมีโครงการอะไรต่อไปหลังจากนี้
ผมจะปลดประจำการในเดือนเมษายนนี้นะครับ
ครับผม
แล้วก็จะบวชครับ
จะบวชต่อเลย
ครับจะบวชวันที่สิบห้าพฤษภาคม
บวชนานเท่าไหร่ครับ
บวชประมาณสิบห้าวันครับ
เอาสิบห้าวันแล้วกลับมาก็มีงานละครอีก
ครับ ก็ค่อยว่ากันอีกทีทำงานอะไรก็ถือว่าทำหน้าที่ตอบแทนคุณแผ่นดินแล้วก็ตอบแทนคุณพ่อแม่ให้เรียบร้อยกับผู้มีพระคุณ
อืม ให้สมบูรณ์เลยนะครับ
ครับ แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากเอาไว้ด้วยคือ
ครับ
เมื่อผมจะปลดประจำการแล้วเนี่ยก็คิดถึงน้องๆชายไทยทุกคน
อืม
นะครับที่กำลังจะมารับใช้ชาติต่อ ในรุ่นต่อจากผมนะครับ
อืม
ก็ในวันที่หนึ่งถึงสิบเอ็ดเมษายนนะครับก็จะเป็นวันที่เรียกนะครับเรียกคัดเลือกทหารกองประจำการน้องๆคนไหนที่มีหลักฐานไม่ถูกต้องหรือว่าต้องการข้อมูลที่ชัดเจนเนี่ยควรจะไปที่อำเภอนะครับเช็คให้ดีว่าเราต้องไปรายงานตัวเมื่อไหร่ต้องเข้ากรมยังไงต้องเตรียมสภาพความพร้อมจิตใจยังไงก็อย่าลืม
ขอบคุณครับ
จัดการให้ด้วยนะครับ
นะครับก็ฝากเอาไว้นะครับเป็นประสบการณ์จากรุ่นพี่
ครับ ครับ
นะครับตอนนี้เนี่ย หนุ่มก็เป็นทั้งนักร้องมาแล้วเล่นละครมาแล้วเล่นภาพยนตร์มาแล้วยังมีงานอะไรอีกที่เราอยากทำ
งานพิธีกรครับ
งานพิธีกรเหรอครับ
พิธีกรเนี่ยเคยทำงานมาแล้วตอน เป็นพิธีกรรายการสด
อืม
คอนเสิร์ตนะฮะ
ครับ
แต่งานพิธีกรที่อยากทำเพราะว่าผมชอบคุยกับคน อย่างวันนี้ผมได้คุยกับพี่เนี่ยผมจะได้อะไรจากพี่ไปละ
ครับ
บางคำพูดหนึ่งหรือบางประโยค มันก็ทำให้เราได้ได้มีความรู้เพิ่มขึ้นได้มีหลักการดำเนินชีวิตของในแต่ละคนประสบการณ์ของเรามากขึ้นครับ
ครับผมและนี่ก็คือผู้ชายที่ชื่อ Sornram Theappitak นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณหนุ่มมากที่มาเดินช้อปปิ้งกันและพาพี่ทัวร์รอบสวนจตุจักรเลยขอบคุณหนุ่มมากนะครับ
ครับ ขอบคุณครับพี่พลครับขอบคุณครับ
ครับผมและสำหรับในวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณ Arsenal Mini Cookie เล็กๆแต่เร้าใจนะครับที่ให้การสนับสนุนรายการของเรานะครับและวันนี้ก็คงต้องจากกันไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ก่อนจากกันวันนี้จะลองให้หนุ่มเป็นพิธีกรปิดรายการหน่อย
อ๋อครับก็หลังจากที่ทำงานกันมาห้าวันเต็มๆนะครับ
ครับผม
ก็วันศุกร์นะครับห้าทุ่มครึ่งอย่าพลาดนะครับกับนานาน่าโชว์ครับ
ครับผมและศุกร์หน้ากลับมาพบกันใหม่วันนี้เราสองคนลาไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
ด้วยความรักที่มีอยู่ อยากให้รู้ฉันจะพาเธอไป สู่ดินแดนความรักที่ยิ่งใหญ่ จะพาไปด้วยกัน นานานาโช